ก่อนที่จะเริ่มคำสั่งปริ้นงานนะครับ ให้ลูกค้าเปิดเครื่องจนกว่าไฟจะนิ่งสนิท เสร็จแล้วมากดที่ปุ่มเวียนหมึกตรงนี้นะครับ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ กดค้างเลยแล้วก็ปล่อย หลังจากที่กดปุ่มเวียนหมึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเข้าโปรแกรม Acrylic เสร็จแล้วคลิกขวา ไปคำสั่ง Head Cleaning นะครับ แล้วก็ตอบ Yes เป็นคำสั่ง clean หัวพิมพ์นะครับ แล้วก็เขาจะทำการดูดหมึกจากแท้งเข้าตลับไป standby ที่หัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ปริ้นงานได้เลย กดเปิดตัวเครื่องนะครับ สังเกตหัวพิมพ์เริ่มขยับไปทางด้านซ้ายมือนิดหนึ่ง ให้เราถอดปลั๊ก ทันทีเลย เป็นวิธีการปลดล็อกหัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กอะแดปเตอร์ออกด้วย และต่อด้วยสาย ยู เอส บี นะครับ ทุกอย่างที่เป็นกระแสไฟ เสร็จแล้วสไลด์หัวพิมพ์ไปทางด้านซ้าย คือเราจะทำการทำความสะอาดชุดดูดหมึกบริเวณนี้นะครับ ไม่ให้มีตะกอนค้างอยู่ อันดับหนึ่งก็คือใช้ไม้เช็ดหัวพิมพ์ทำการเช็ดบริเวณลูกยางขอบๆตรงนี้นะครับสี่ด้าน เช็ดให้เกลี้ยงเลย อาจจะชุบแอลกอฮอล์ด้วยนิดหน่อยก็ได้นะครับ ส่วนต่อมาที่ต้องเช็ดก็คือยางปาดหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับ ชุบเข้าไปแล้วก็ลูดได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมของน้ำหมึกเหนียวๆข้นๆที่สัมผัสกับหน้าหัวพิมพ์โดยตรง ถ้าเราดูแลดี อายุการใช้งานของหัวพิมพ์ก็จะนานขึ้น เมื่อทำการทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขยับหัวพิมพ์มาบริเวณใกล้เคียงกับของเดิมเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วให้เสียบปลั๊กนะครับ อันดับหนึ่งเสียบปลั๊กบอร์ดฟีด อันดับที่สองเสียบปลั๊กตัวเครื่องพิมพ์ แล้วก็เปิดตัวเครื่องขึ้นมา หัวพิมพ์จะกลับเข้าที่เดิม แต่สถานะจะขึ้น Error ให้ลูกค้ากดยกเลิกได้เลย ถ้าไม่กดยกเลิกเราจะไม่สามารถสั่งงานได้ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้ว เราก็มาขั้นตอนเดิมที่เราเคยทำทุกวันนั้นก็คือสั่งล้างกดปุ่มเวียนหมึกค้างไว้ ห้า วินาที เสร็จแล้วคลิกขวาไปคำสั่ง Head Cleaning แล้วก็ตอบ Yes แล้วก็ปริ้นงานได้เลย